หากใบมีดของเครื่องบดคัตเตอร์นี้หักเมื่อคุณใช้งาน เราจะคืนเงินให้คุณเต็มจำนวนและชดเชยค่ารักษาพยาบาลของคุณ นี่คือใบเจียนตัดอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา ผลิตภัณฑ์นี้สามารถตัดวัสดุได้หลากหลาย เช่นเหล็กแผ่นไม้กระเบื้องเซรามิกแก้วท่อพลาสติก เป็นต้น และพื้นผิวการตัดก็เรียบเนียนและไม่มีเสี้ยน ไม่มีประกายไฟหรือฝุ่นเกิดขึ้นขณะตัด ใบมีดทำจากเหล็กคาร์บอนที่มีความแข็งแรงสูง มีเพชรคุณภาพสูงอยู่บนพื้นผิว อายุการใช้งานนานถึง หกสิบ ชั่วโมง มีรูระบายความร้อนหลายช่อง สามารถกระจายความร้อนและระบายของเสียได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การตัดราบรื่นและไม่สะดุด ด้วยผลิตภัณฑ์นี้คุณสามารถตัดแผ่นเหล็กได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย มีความเหนียวและไม่แตกหักแม้จะตัดกระจกและกระเบื้องก็ตาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้ใบมีดตัดแบบอื่นสำหรับวัสดุที่แตกต่างกัน ชั่วโมงสุดท้ายซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เพื่อนที่ต้องการ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้